ที่ตกค้างในบ่อมันจะทำให้บ่อเน่า
อืม
ตัวนี้เนี่ยหนึ่งลิตรนะคะบวกน้ำประมาณสักห้าสิบลิตรถึงหนึ่งร้อยลิตรแล้วฉีดพ่นในในบ่อมันจะเป็นตัวที่จะทำให้บ่อที่เกิดอาการเน่าเนี่ยหายเน่าคือกลิ่นเนี่ยเหม็นๆเนี่ยจะหายภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง
อ
นะคะกำจัดกืลิ่นเน่าเหม็นแล้วก็อะไรต่างๆที่มันอยู่ในบ่อมันจะมีขบวนการย่อยสลายโดยขบวนการของเขาเป็นจะทำให้เลนที่เน่าเสียกลายเป็นเลนที่ดี
ม อืม
ตักไปไปไปกองไว้บนอะไรนะคะบนโคนต้นไม้นะคะเขาบอกว่าต้นไม้นี่คืองามเลย
เอาไปใช้ประโยชน์ได้อีกต่างหากด้วย
ได้อีกกลายเป็นปุ๋ยไปเลยอย่างนี้นะคะแล้วก็ในระหว่างที่เรามีการเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลา
ค่ะ อืม
ใส่ไปเลยค่ะหนึ่งลิตรต่อไร่น้ำลึกสองเมตรนะคะเราสามารถที่จะช่วยในเรื่องของการปรับสภาพน้ำทำให้ค่าพี
อืม
เอช ไม่แกว่ง
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้จะช่วยทำให้สีน้ำสีสวยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะผลิตภัณฑ์ของมณีพันธุ์ของเราสูตรเนี้ยอยากจะนำเสนอมากเลยเนื่องจากว่าเวลาเราใส่ลงไปในบ่อกุ้งบ่อปลาแล้วเนี่ยมันจะไปตัดวงจรเกี่ยวกับเรื่องของโรคระบาดในบ่อจะทำให้กุ้งปลาเนี่ยไม่เกิดโรค
อืม อืม ค่ะ
ค่ะ
การดูแลน้ำให้สะอาดการปรับอุณหภูมิค่า พี เอช balance ของน้ำที่เราเลี้ยงมันก็ทำให้สัตว์เลี้ยงของเราไม่ว่าเราจะเลี้ยงอะไรก็แล้วแต่บ่ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยสามารถอยู่ได้
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้นานขึ้นไม่ไม่ไม่เป็นโรคง่ายไม่ป่วยง่ายไม่ตายง่าย
ใช่ค่ะ ถูกค่ะถูกค่ะแล้วก็นอกเหนือจากนั้นแล้วนะคะเขาก็จะทำให้ทำไมฮะกุ้งปลาอยู่สบายเพราะว่าเขาไปเพิ่มในเรื่องของออกซิเจนนะคะในบ่อเราสังเกตนะคะว่าบ่อไหนถ้าน้ำเริ่มไม่ดีเนี่ยปลาจะเริ่มโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำเขาเรียกอาการลอยคออันนั้นหมายความว่าบ่งบอกให้รู้แล้วในบ่อเนี่ยออกซิเจนเริ่มไม่มีและปลาจะอยู่ไม่ได้ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ไปปั๊บปลาก็จะตายแต่ตัวนี้มันจะไปสร้างในเรื่องออกซิเจนในบ่อ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อ๋อ อืม
จะทำให้กุ้งปลาอยู่สบายเขาก็อาหารการกินอะไรเขาก็จะกินได้ดีที่เวลาเขาขับถ่ายออกมานะคะในบ่อถ้าเรามีการใช้เป็นประจำเลยอย่างเงี้ยมันจะทำให้เขาเรียกว่าเวลากุ้งปลาขับถ่ายออกมาแล้วเนี่ยมันจะไม่ไปตกค้างอยู่ก้นบ่อคือมันจะมีการถูกย่อยสลายไป
อืม
มีการถูกทำลายไปมันก็จะทำให้บ่อไม่เกิดอาการเน่าคือไปทำให้สภาพแวดล้อมของบ่อดี
ค่ะ อืมค่ะเห็นภาพชัดเจนเลยแล้วก็เชื่อว่าน่าจะถูกใจเกษตรกรนะไม่ว่าคุณจะเป็นทำพืชไร่พืชสวนหรือว่าจะทำบ่อกุ้งบ่อปลาเนี่ยนะคะครบครันหมดเลยกับจุลินทรีย์ชีวภาพประสิทธิภาพสูงจากมณีพันธ์นะคะก็เป็นเรื่องราวที่ทำให้เราได้เห็นภาพแต่ว่าคนที่นำไปใช้จริงๆเนี่ยน่าจะได้ทราบมากกว่าเพราะฉะนั้นในช่วงหน้านะคะเราจะมีเกษตรกรผู้ที่ใช้จริง
ค่ะ อืม ค่ะ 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 ค่ะ
มาร่วมพูดคุยกับเราด้วยในเรื่องของการแบ่งปันประสบการณ์ค่ะตอนนี้ให้อาจารย์ฝากอะไรทิ้งท้ายนิดนึงละกันเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นี้เชิญค่ะ
ค่ะ ค่ะก็อยากจะขอฝากเรื่องมณีพันธุ์เนี่ยนะคะเนื่องจากว่ามณีพันธุ์ของเราเนี่ยเป็นจุลินทรีย์ประสิทธิภาพสูงชนิดเข้มข้นซึ่งมีการคัดสรรสายพันธุ์ที่ดีแข็งแรงและมีประโยชน์ต่อเกษตรกรมากแล้วก็มันเป็นการเติมเต็มแล้วก็คืนความอุดมสมบูรณ์ให้กับแผ่นดินอะไรก็แล้วแต่นะคะอยากจะฝากไว้ว่าอยากจะให้เกษตรกรเนี่ยมองในเรื่องของต้นทุนเป็นหลักถ้าเราสามารถทำให้ดินดีได้แล้วเนี่ยต้นทุนเราถูกถึงภาวะของผลผลิตมันจะผันผวนขนาดไหนก็แล้วแต่จะทำให้เราเนี่ยคือสามารถอยู่ได้แล้วก็นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ย นิดนึงก็คือว่าอะไรคะ เราเนี่ยกำลังอะไรคะกำลังเอาประโยชน์จากธรรมชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องคืนความสมบูรณ์กับธรรมชาติด้วยแล้วธรรมชาติจะคืนมาให้เราค่ะ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญพิเศษด้วยนะคะ ผู้เชี่ยวชาญผลิตภัณฑ์ค่ะ อาจารย์ชนินรัตน์ผลประเสริฐค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมพักชมโฆษณาสักครู่หนึ่งนะคะ ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาพบกับผู้ใช้จริงกันค่ะ
คุณจะเห็นคุณค่าของโอกาส เพียงคุณร่วมเดินทางไปกับเรา เจ แอน ซี สร้างโอกาสของคุณให้ทวีค่ามหาศาล ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่สร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลา เปลี่ยนรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับจากสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศ ระบบอบรมพิเศษที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ เจ แอน ซี ธุรกิจห้างขายตรงสะดวกซื้อของคนไทย โอกาสดีๆ ที่มีไม่รู้จบ
กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะ ช่วงนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษอีกหนึ่งท่านค่ะ ท่านเป็นผู้ใช้ผลิตภัณฑ์โดยตรงเลยนะคะ คุณชมพัฒน์คานมโนค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นต้องถามก่อนเลย คุณชมพัฒน์เป็นคนที่ไหนจังหวัดอะไร เป็นเกษตรกรโดยตรงเลยหรือเปล่าคะ
อ๋อเป็นคนจังหวัดลพบุรีค่ะก็คือเป็นทำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ในเรื่องของการลดการแนะนำในเรื่องของรณรงค์ในเรื่องของดินการแก้ปัญหาของดิน
ค่ะ ค่ะ ส่วนใหญ่ก็คือไปแนะนำเกษตรกรส่วนใหญ่อย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็ส่วนใหญ่ลงพื้นที่เองเลยหรือเปล่าคะ
ลงพื้นที่เองก็คือเราเข้าไปคุยปัญหาของเกษตรกรว่าหนึ่งปัญหาเกษตรกรที่แบบปลูกข้าวทำแล้วไม่ได้ผลเพราะเกิดจากสาเหตุอะไร
อืม
นะคะก็คือ
อืม
จากที่ว่าข้าวเมาตอซังข้าวไม่กินปุ๋ย ดินแข็งดินดานจะมีวิธีแก้ยังไงแต่เราเข้าไปคุยเราเจอปัญหาในเรื่องของการปรับเอาปูนขาวมามั่งใช้วิธีการต่างๆของชาวนามาสิบปียี่สิบปีแต่ผลผลิตลดลง
อืม อืม แก้ปัญหาไม่ได้หรือว่าแก้ปัญหาไม่ถูกต้องไม่ตรงจุดว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วพี่ชมพัฒน์ไปช่วยยังไงบ้างโดยใช้ผลิตภัณฑ์มณีพันธ์เข้าไป
ค่ะ ก็คือโชคดีที่ได้มาเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้หนึ่งเราสนใจในเรื่องของอินทรีย์อยู่แล้วพวกชีวภาพ
อืม ค่ะ
เพราะว่า จากที่ ก่อนที่จะไปแนะนำอ่ะคือเราก็ใช้ก่อนเพราะว่าวันนี้เรามีนาอยู่ประมาณสิบเอ็ดไร่
อืม ค่ะนาข้าวเนี่ยนะคะค่ะ
เพื่อความมั่นใจใช่ค่ะพอเราเอาเอาเอามณีพันธุ์ตัวนี้เข้าไปนะคะเอาไปปรับในเรื่องของดินมันทำให้ดินร่วนซุยจากดินที่แข็งเป็นก้อนๆเวลาเขาไถเนี่ยมันจับเป็นก้อนมันไถยากมากเลย
อืม อืม อืม
การการหลบของการไถผานไถอะไรเงี้ยมันต้องสามหลบสี่หลบมันเกิดปัญหาในเรื่องของค่าใช้จ่ายเพิ่มช่วงนั้นน้ำมันก็แพง
อืม ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เกิดปัญหาที่ว่าจะทำยังไง พอมณีพันธุ์ตัวนี้เข้าไปปุ๊บ วิธีการใช้ เราไปบอกเขาเลยบอกว่าหนึ่งลิตร ต่อหนึ่งไร่แต่กะลอนตัวนี้มันห้า
ค่ะ
ห้าลิตร
ห้าลิตรใช้ได้ห้าไร่เลยนะคะค่ะ
ห้าไร่ค่ะ หนึ่งลิตรผสมน้ำห้าสิบลิตร
อืม
นะคะในการฉีดพ่นเข้าไป
ฉีดพ่นให้ทั่วก่อนเนี้ยเหรอคะค่ะ
ค่ะ ก็คือ เวลาเวลาเขาเกี่ยวข้าวใช่ไหมคะปัญหาเกษตรกรบางทีก็ ต่อต่อการเกี่ยวน่ะ มันจะสูงมากเราก็เลยบอกว่าพี่ถ้าวันนี้มันฟางมันเยอะ
อืม
มันส่งเสริมกิจการของกิจอะไรนะอัดฟางใช่ไหมคะ เอางี้พี่ บอกให้รถเกี่ยวอ่ะสามารถเกี่ยวให้มันสั้นลงหน่อยเพื่อที่เราจะปล่อยน้ำเข้าไป
อืม
นะคะทีนี้เราก็เดินสเปรย์ฉีดเข้าไปสเปรย์ของเขาก็คือยี่สิบห้า ลิตรใช่ไหมคะแต่ของเราค่ะแล้วแต่ก็สเปรย์เข้าไปแบบนี้
ค่ะแล้วแต่คนเนาะที่แบบค่ะ อืม
หรืออีกวิธีหนึ่งก็ปล่อยก็เอาขึ้นไปบนรถไถ
ค่ะ
แล้วก็หยดหยอดไปแล้วก็เป็นถังไอ้นั่นน่ะ ท่อ ซี พี อ่ะแล้วก็เจาะเจาะเจาะไถ
อืม
ปรับไปด้วยปล่อยไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทำทำให้การที่เรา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 เอาไปใช้ตรงนี้นะคะมันทำให้แบบว่า
อืม
สภาพของดินน่ะ ฟูขึ้น นะคะฟูและดินก็เปลี่ยนสีเป็นสีเทานวล
ค่ะ อันนี้พอเราใส่เข้าไปฉีดพ่นเข้าไปที่ดินแล้วมีการแบบเหมือนเป็นต้องมีการอะไรคะใช้เครื่องมือใช้อะไรในการปั่นหน้าดินปั่นฟางอะไรอย่างนี้ด้วยป่ะคะ
ค่ะรถรถตีผ่านไปอ่ะ
รถตีเอาตีผ่านไป
ปล่อยปล่อยเข้าไปเนี่ยคือหมักให้ได้เจ็ดวัน
ทิ้งเอาไว้ก่อน
ใช่ค่ะ
ค่ะถึงจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลง
ถ้ายิ่งคนมีปัญหาเกี่ยวกับดินแข็งดินดานหรือใช้เคมีมานานๆอย่างเงี้ย
อื
มันจะช่วยในเรื่องของพวก
ม
แก๊สไข่เน่าพวกเมาพวกข้าวเมาตอซังอะไรพวกนี้ต่างๆนะคะข้าวไม่กินปุ๋ยข้าวยืนใบเหลืองตัวนี้จะไปช่วยลดแก๊สทำให้อากาศในดินมีขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วยังทำให้จุลินทรีย์มีการมีการอะไรนะมีไส้เดือนมีปลาที่สะอาดมีปูอะไรขึ้นมาที่โนเห็นนะเกิดความประทับใจมากเลยมันฟูเดินแล้วนุ่มมาก
อืม อืม ค่ะ อืม ไม่แบบจากที่เดินบนดินแข็งแข็งเนี่ยไม่มีละนุ่มมีความอุดมสมบูรณ์เต็มที่นี่คือหลังจากที่ทิ้งไว้ประมาณสักเจ็ดวัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วแล้วหลังจากนั้นนี่คือเราสามารถที่จะเตรียมพื้นที่ในการปลูกต่อได้เลยไหมคะ
และยัง เตรียมพื้นที่ได้เลยหลบเดียวก็ เกลี่ยได้สามารถที่จะหว่านได้ทำให้ข้าวแตกกอได้ดีมาก
อืม ค่ะ
อย่างที่อาจารย์แนะนำไปช่วงแรกนะคะคือเมล็ดข้าวอ่ะ มีรากขึ้นมานิดหน่อยหนึ่ง
อืม
พอเราใส่ตัวนี้เข้าไปมันจะส่งเสริมการเจริญเติบโตการแตกกอได้ดีทำให้ข้าวแข็งแรงหาอาหารได้ดีเพราะตัวนี้มันจะมี
ค่ะ อืม
อินทรีย์ในเรื่องของธาตุอาหารให้ทั้งในดินนะคะสิบสามธาตุด้วยกันเลย
อืม
เพราะทำให้ฟางอ่ะ เปลี่ยนมาเป็นปุ๋ยแปดร้อยกิโลประทับใจมากและลดการใส่ปุ๋ยไปอีก
ค่ะ
แล้วยังลดในเรื่องของการใช้ยา ฆ่าหญ้าไปอีกตอนที่โนทำประมาณห้าสิบไร่ ไปหมื่นห้า
นอกจากนี้แล้วเนี่ยยังใช้ควบคู่กับมณีพันธุ์ในสูตรนี้ด้วยสูตรสองเหรอคะ
ใช่ค่ะใช้กับสูตรสองเพราะว่าบางทีเราไปเนี่ยเราไปเนี่ยก็คือไม่ทันเกษตรกรละ
ค่ะ อืม
ต้องบางคนเนี่ยน้ำปล่อยมาเป็นช่วงๆต้องเตรียมแปลงต้องทำอะไรเนี่ยคือเขาไม่ทันตรงนี้แต่เราสามารถปล่อยเป็นทางด่วนได้ ทางด่วนตรงนี้ก็คือมันแก้ปัญหาในเรื่องของข้าวไม่กินปุ๋ย
อืม
ข้าวข้าวไม่กินปุ๋ยยืนใบแหลมๆอย่างเงี้ยพี่ ทำไงชาวนาก็เข้าใจว่าขาดปุ๋ยก็เอาแต่ยูเรียไปซัดมันก็ยิ่งทำให้ดินแข็งรากสีน้ำตาลก็เยอะหาอาหารไม่ได้ไม่มีรากสีขาวเลยแต่เราเอาตัวนี้ผสมกับตัวนี้เข้าไป
อืม ค่ะ
ปล่อยเป็นทางด่วนมันทำให้รากผัดจากสีน้ำตาลที่ยึดเกาะกับดินน่ะกลายเป็นรากสีขาวฝอยเป็นเส้นหมี่เลย
อืม อื ม ค่ะ
แล้วทำให้พืชเนี่ยเจริญเติบโตเขียวนะคะ
อ๋อ
แล้วทำให้ข้าวที่แบบเหลืองๆเนี่ยไม่ต้องใช้ปุ๋ยไปซัดอีก มันทำให้เขียวทนเขียวนานและการเติบโตได้ดี
อืม ค่ะ
ค่ะ
เกษตรกรบางคนเข้าใจผิดเนาะเห็นว่าแบบเอ๊ะไม่เจริญเติบโตก็ยิ่งเพิ่มปุ๋ยอาจจะผิดวิธีหรือว่าเป็นเป็นการเพิ่มเคมีเข้าไปด้วยอันนี้จะช่วยได้เพิ่มรากให้นะคะก็ใช้ประกอบการความเปลี่ยนแปลงหลังจากที่ทั้งทดลองกับนาของตัวเองแล้วก็ไปแนะนำท่านอื่นด้วยผลผลิตที่ได้เป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ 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 จากที่เขาทำได้ประมาณห้าสิบหกสิบ
อืมค่ะ
ปีแรกนะคะ แล้วก็ปัญหาพวกหญ้าก็เยอะข้าวดีดก็เยอะ ครั้งแรกลดลงประมาณห้าสิบ
อืม
เพราะว่าหนึ่งเราบอกแค่ถ้าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับดิน คุณไม่ต้องกลัวว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยจะแพงเราคิดแล้วลิตรหนึ่งตกอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทเอง
ค่ะ
สองร้อยห้าสิบบาทถ้าเราวันนี้คุณเอาเคมีไปซัดในเรื่องของข้าวไม่กินปุ๋ยหนึ่งข้าวเมาตอซังแก้แล้วแก้อีกดินเสียและก็ยังน้ำก็มีกลิ่นเหม็น
อืม
อย่างเงี้ย เดินไปก็สุขภาพจิตก็ไม่ดีแถมยังกลุ้มใจว่าข้าวจะได้ผลผลิตไหมแต่พอเราตัวนี้เข้าไปเสริมมันทำให้เขาเห็นโอกาส
ค่ะ
เพิ่มมาจาก ห้าสิบหกสิบ ครั้งแรกขึ้นมาแปดสิบเก้าสิบพอใช้เที่ยวที่สองนะคะลดต้นทุนลงมาอีกขึ้นมาหนึ่งร้อย
อืม อืม
และโนทำตามตามสามฤดูกาลตามที่เกษตรกรทำนะคะ ปีล่าสุดเนี่ยนะคะที่จำนำข้าวและได้ข้าวกันมาแล้วนะคะหนึ่งร้อยสามสิบถังค่ะ
โอ้โหขึ้นมาเยอะเลย
จากวิธีการใช้ค่ะและตัวนี้ช่วยคลุกปุ๋ยได้ดีมาก
ค่ะ ค่ะก็เป็นวิธีการการทำงานที่สามารถเห็นผลได้จริงแล้วก็เกิดการทดลองทดสอบแล้วแล้วก็มีการแนะนำบอกต่อด้วยนะคะสำหรับเกษตรกรที่สนใจนะคะอยากจะติดต่อสอบถามหรือว่ามีปัญหาเรื่องนี้อยู่ก็สามารถติดต่อได้ที่คุณชมพัฒน์โดยตรงเลยด้วยนะคะช่วงท้ายฝากคุณชมพัฒน์เชิญชวนและการสำหรับผู้ที่สนใจอยากใช้ผลิตภัณฑ์ค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ผู้ที่มีปัญหาในเรื่องของดินแน่นดินแข็งดินเสียดินดานนะคะข้าวไม่กินปุ๋ยมีปัญหาเกี่ยวกับพวก ข้าวยืนต้นตายทำยังไงให้ข้าวเจริญเติบโต ทำไงให้รากข้าวจากเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลที่ยึดเกาะกับดินให้กลายมาเป็นสีขาวเพื่อที่จะหาอาหารได้ดีเพิ่มผลผลิตนะคะรากเน่าโคนเน่าหมดปัญหาหอยเชอรี่ก็หมดปัญหาลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะคะ
ค่ะ ก็เป็นคำยืนยันแล้วก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญพิเศษด้วยค่ะ คุณชมพัฒน์ขานมโนผู้ใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมที่อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ลองโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ call center หรือว่าดูรายละเอียดได้ทางเว็บไซต์ของเราแล้วกันนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วเราทั้งสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ